กราบสวัสดีครับผมพี่น้องสุผู้สุคนครับผมหนอมนาคราชคนเดิมนาคราชเมืองสุรินทร์มาละครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้นาคราชหยิบพระมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันหนึ่งเหรียญหนึ่งองค์นะครับเป็นพระฆราวาสเนาะครับเนาะที่ มีวิชาจอมขมังเวทอีกองค์หนึ่งครับผมเอามาให้ดูเอามาให้ชมกันนะครับนี่คือเหรียญแปะโรงสีครับผมวัด วัดศาลเจ้านะครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษาได้วิเคราะห์นำกันเนาะครับเนาะเป็นพระดีที่น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเป็นพระราคาแพงอีกองค์หนึ่งครับผม ที่หายากนะครับแต่ผมก็ได้มาแบบนี้เด้อครับเด้อกับบ่รู้คือกันว่าจะแท้จะปลอมประการใดนะครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษาได้วิเคราะห์นำกันครับแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับเนาะหากไผฮู้ว่าพระ รุ่นนี้สร้างมาจังใดก็คอมเมนต์บอกนำเด้อครับผมส่วนเหรียญนี้นะครับแท้ปลอมประการใดผมก็บ่ทราบครับผมเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับแต่เป็นพระที่สวยงามนะครับเป็นพระที่สวยงามเป็นพระที่ลง ดำเปลือกมังคุดครับผมออกสีม่วงๆนะครับสีม่วงๆจะออกรุ้งๆแบบนี้เลย นี่ครับผมพี่น้องถือว่าสวยงามนะครับเนาะ สวยงามนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะแท้หรือเปล่านะครับ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ แปะโรงสีนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้ารุ่นหนึ่งครับผมพี่น้อง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาดูกันอย่างไรนะครับแต่พระองค์นี้ในความคิดของผมผมก็ว่าใช่ ผมชอบครับผมผมก็ว่าใช่นะครับแต่คนอื่นจะใช่กับผมหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ มา ลงกล่องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับหน้าตาของ องค์พระองค์แปะเนาะครับเนาะก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่เมตตา ไล่ผมครับผมไล่ผมตัวหนังสือคมชัดตัวหนังสือคมชัดมีติ่งมีตำหนิ นี่ ขีดสามขีดครับผมเนี่ยขีดสามขีดนะครับตรงนี้ ตัวหนังสือคมชัดครับผม รอยเสียนรอยขนแมวเยอะแยะเต็มเหรียญ มีมากมายนะครับเอามาให้ชมกันส่วนด้านหลังครับผมด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวส่องดูด้านหลังนะครับนี่ก็ สวยงามครับ อืม มีตำหนิ ครบเกือบสุยางครับผมพี่น้อง แต่ตรงนี้ตรงยอยักษ์เขาบอกว่ามันจะมีเส้นนะครับ มันจะมีเส้นแต่ผมก็พยายามส่องแล้ว มันก็เห็นพอลางๆนะครับเนาะ เห็นพอลางๆนะครับ เห็นพอลางๆครับผมพี่น้อง บ่ค่อยชัดปานใด แต่ทุกมนูภาพสวยงามครับผม ส่วนรอยปิ่นครับผม รอยปิ่นก็เห็น รอยปิ่นก็ประมาณนี้เองครับผม ไม่ไม่เยอะนะครับ รอยปิ้นตรงขอบเหรียญไม่เยอะเท่าไหร่ แต่สภาพเหรียญมีเส้นกำกับขอบเส้นซ้อน สวยงามครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะแท้หรือเปล่านะครับโอ้ยพี่น้องเห็นชัดกันบ่ครับ เห็นชัดกันไหม มันออกสีม่วงๆเนาะครับเนาะ ออกสีม่วงๆครับนี่ นี่เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ จะส่องให้ดู นี่ครับ มีเส้น เส้นซ้อนนะครับ ไหลไปจน สุดเหรียญเลยครับผมพี่น้อง ตัว ไอ้หนังสือตรง เลขเจ็ดก็ เป็นแท่งนูนสวยงามครับผมไม่แบนนะครับ ไม่แบน ตำหนิมีครบ สุยางครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะแท้ไหม นี่ธรรมศาสตร์ของเหรียญนะครับเนาะส่วนห่วงครับผมพี่น้องห่วงนี่ครับ ห่วงก็มีรอยซ้อน มีรอยเหมือนเส้นซ้อนครับ ขอบเหรียญ ขอบเหรียญก็มี เส้นนูนเหมือนเป็น เป็นเส้นซ้อนขึ้นมาครับผม โอ้ยพี่น้องเห็นชัดกันบ่เนาะครับ เห็นชัดกันไหม อาจจะบ่ชัดปานใดเนาะครับเนาะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ไฟก็บ่ค่อยดีปานใดครับอดสาเบิ่งเอาเด้อครับผมพี่น้อง อดสาเบิ่งเอาครับผม เป็นพระที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะมาส่องลง ตรงนี้ครับผม นี่โอ้โห คมชัดมากเลยนะครับ อยากให้ เบิ่งองค์จริงครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ องค์จริงนี่สวยมากเลยนะครับ พี่น้องผมก็ขอฝากช่องน้ำเด้อครับผมหนอมนาคราชคนเดิมทางช่อง YouTube ครับ มีอย่างดีๆจะมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน คือเก่าคือเดิมครับผม นานทีแต่มาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะอาจสิบ่ชัดปานใดครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ตรง เหรียญครับผมรอยตัดตรงเหรียญ รอยตัดตรงเหรียญก็มีครบนะครับผม มีขีดมีสามขีดเหมือนเขานะครับ เป็นแท่ง นี่ครับก็มีครบนะครับเนาะ มีครบทุกอย่างนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะแท้ปลอมประการใด เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน อันนี้เอามาให้เบิ่งเด้อครับผม เอามาให้ดูนะครับ พระถ้าเป็นพระแท้ครับผม ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยพระองค์นี้ก็ราคาเป็นแสนนะครับ ราคาเป็นแสนครับ แต่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปเดินตลาด เอาไปให้เซียนเขาเบิ่งครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แท้ปลอมประการใดคอยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผมพี่น้อง อันนี้เอามาให้ชมนะครับ ไม่ได้เปิดไม่ได้ให้บูชานะครับ เพราะว่าเป็นพระราคาแพง เดี๋ยวพี่น้อง เช่าไปบอกว่า พระปลอมพระเก๊มันบ่ได้ครับผม ต้องให้มั่นใจก่อนนะครับ ว่าแท้ปลอมประการใดนะครับผม อยู่ที่คนชอบเด้อครับผม อยู่ที่คนชอบนะครับ ส่วนขอบเหรียญก็ประมาณนี้ครับผม ขอบเหรียญก็สวยงามประมาณนี้นะครับ เหรียญแปะโรงสีครับผมพี่น้อง เหรียญแปะโรงสีนี่ ถ้าลงดำเลยเนี่ยไม่ใช่นะครับ ก็บอกว่าจะออกลงออกสีม่วงๆนะครับ บอกบอกว่าลงม่วงนะครับ นี่สีแบบนี้ครับผม เป็นสีแบบนี้นะครับ นี่แปะโรงสีนี่ สร้างมากขนาดสิมีสีเนื้อเนาะครับเนาะ น่าจะมีเนื้อทองแดง เนื้อเงิน เนื้อทอง และก็เนื้อทองแดงกะไหลทองประมาณนี้นะครับ ผมจำบ่ผิดเนาะครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่นี่คือเหรียญทองแดงเด้อครับเด้อ เนื้อทองแดงเปลือกมังคุด ลงยาม่วง ลงสีม่วงนะครับ โอ้ สวยงามครับผมพี่น้อง สวยงาม น่าเก็บ น่าใส่ น่าบูชาครับผม เป็นพระ ราคาแพงที่ค่อนข้างหายากครับ แล้วก็ เก๊ปลอมดีนะครับ แต่อันนี้ผมก็บ่รู้เด้อครับเด้อว่าเก๊หรือปลอมหรือจังใดครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มื้อนี้ครับผม หนอมนาคราชคนเดิม หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ก็สิไปแล้วครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ว่าสิเอาพระแบบใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ วาจาใดที่ผมเว้าผิดพลาดพลั้งไปขอโทษขออภัยนำเด้อครับผมพี่น้อง มื้อนี้ครับผมหนอมนาคราชคนเดิมหนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ไปแล้วครับผม ขอบารมีองค์แปะโรงสีจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนองทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับสำหรับมื้อนี้หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์หนอมนาคราชคนเดิมไปละครับผมพบพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ